เนี่ย DPS ผมอยู่ที่ 12.7 ล้านต่อวินาทีนะครับตีไปทั้งหมดนะครับ 73M แล้วกันอ่ะคร่าวๆไปก่อนนะครับนี่คือ DPS แบบไม่ได้ใส่บันทึกการต่อสู้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมใส่บันทึกการต่อสู้ล่ะเข้าไปแบบเต็มๆเลยนะครับผมใส่ Strength เข้าไปใส่ Vit เข้าไปแล้วก็ใส่ความเสียหายไฟเข้าไปมาดูกันว่า DPS ผมจะแรงขึ้นขนาดไหน ถ้าพูดถึงร้านเติมเกมที่ผมใช้บริการอยู่นะครับก็ต้อง Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกนะครับเขาเป็นสปอนเซอร์ช่องผมมา 2 ปีแล้ว และผมใช้บริการร้านเขามา 2 ปีแล้ว และเพื่อนๆที่เป็นลูกเพจผมนะครับก็ใช้บริการเขามาตลอดนะครับไม่เคยมีปัญหาเรื่องการ refund ผมรับประกันเลยว่าไม่เคยมีสักครั้งเดียวจริงๆนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเติมเงินนะครับที่ประหยัดลงนะครับก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับผมที่ Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกติดต่อที่ Line Series 3 XZ1 โทร 0944276980 นะครับ เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่ะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการเลือกบันทึกการต่อสู้สำหรับ Night Hawk นะสำหรับผู้เล่นที่เป็น Night Hawk นะครับผมว่าเราควรจะเลือกอันไหนดี มา อย่างแรกเลยนะครับผม ฝั่งเนี้ยยังไงก็ต้องเป็น Strength อยู่แล้ว1นะครับ Strength คือดีที่สุดนะครับ ใส่ Strength ไปก่อน 1 อย่างนะครับผม แล้วก็ตัวดาวอันที่2เนี่ยเพื่อนๆบางคนอาจจะยังลังเลระหว่าง Vit กับ Dex นะครับผมในมุมมองผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับยังขาดค่า Haste อยู่ก็จริงๆก็สามารถเอา Dex ได้นะ ถ้าเกิดว่า Haste ของเรายังไม่พอแต่ก็มันขึ้นน้อยมากๆเหมือนกันนะครับผมแล้วมาพูดถึงใน part ของตัว Attack ที่ได้มาแล้วกันนะครับผมส่วน Attack ที่ได้มาเนี่ยจากการอัพ Dex หรือการอัพ Vit เนี่ยอะไรมันจะได้ Attack เยอะกว่ากัน จริงๆมันจะมี skill ตัวนี้นะครับที่อัพ Dex แล้วได้ Attack นะครับแล้วก็ skill ตัวนี้นะครับอัพ Dex แล้วได้ Attack นะครับ2 skill นะครับผมแต่มันมี skill ตัวนี้นะครับที่อัพ Vit และได้ Attack เหมือนกันนะครับผมซึ่งจากทั้งหมดเนี่ยผม test มาจากส่วนตัวนะอัพ Vit และได้ Attack เยอะกว่าครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราอัพอันนี้ 10 อัพอันนี้ 10นะครับอัพอันนี้ 10 แล้วก็ลองมาอัพดูว่าอะไรที่มันจะได้ Attack เยอะกันอัพ Vit ได้ Attack เยอะกว่านะครับแล้วก็ Vit ก็ยังได้เลือดด้วยนะครับผมในมุมมองผม ผมก็เลยเลือกที่จะเอา Vit มาเพื่อที่จะเอา Attack ด้วยความที่ค่า Haste ของผมมันก็ตันแล้ว ถึงต่อให้เราเอา Dex ไปนะครับผมตัวค่า Haste มันก็ได้กลับมาค่อนข้างน้อยน้อยจนแทบไม่รู้สึกอะ40 Dex นี่จะได้ถึง 0.2 วิหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย มันน้อยมากๆนะครับผมก็เลยเลือกที่จะเอา Vit มานะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าผมใส่ Vit เข้าไปนี่ผมได้ P Attack ขึ้นมา 200 นะครับ P Attack 200 เลือดขึ้นมาอีก 70,000 นะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะตัวนี้ก็เลือกเป็น Strength นะครับผมกดใส่ Strength ไป นี่ 900 ข้างบนแล้วก็ 600 ที่มันรวมเป็นเอฟเฟกของการครบร้อยครับ ปัจจุบันนี้ก็มี Strength รวมเป็น 1,200 นะครับ ก็จะได้ P Attack เพิ่มขึ้นมาอีก 600 นะครับ ก็เลยตัดสินใจเลือกเป็น Strength กับ Vit นะครับผม ในส่วนต่อมานะครับผม ส่วนของป้องกันเนี่ย ผมมองว่า ไม่ P Reduct M Reduct ก็ Max HP ครับมี 3 อย่าง ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากจะกลางๆก็ Max HP ไป แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะป้องกันเป็นเฉพาะทางหน่อยก็ป้องกันกายภาพก็ P Reduct ไป M Reduct ไป แล้วแต่เลยว่าเราอยากจะกันอะไรเป็นพิเศษ ถ้าพูดถึงความที่เราตีบวกเสื้อผ้ามันได้พวกเลือดเยอะจริงๆจริงๆต้องไปดูในการสืบทอดไปเมอร์ฟี่นะ เดี๋ยวลองสืบทอดไปเมอร์ฟี่ให้เพื่อนดูอ่ะสมมติว่าเราสืบทอดไปเมอร์ฟี่นะครับเป็นรองเท้าแล้วกัน อย่างรองเท้าเมอร์ฟี่นะครับเห็นไหมมันได้เลือดเยอะ แล้วมันได้ reduct ค่อนข้างน้อย ในความคุ้มค่าก็อาจจะเป็น reduct หรือเปล่า เข้าใจไหม reduct เรามีน้อยอ่ะแล้วเราไปเพิ่ม reduct สักหน่อยหนึ่งเลือดก็แล้วแต่ละกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันได้เท่ากันอ่ะมันได้ 16%เท่ากันอ่ะแต่เราหา reduct ได้ยากกว่าการเลือก reduct แต่มันก็จะเป็นเฉพาะทางหน่อยนะ อาจจะมีมันมาต้องการกายภาพกับการเวทอ่ะต้องเลือกเอานะครับในมุมมองผมและสำหรับตัว def ล่ะตัว def นี่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ในมุมมองผมนะตัว P def เอย M def เอยอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องไปลบกรอบของศัตรูก็เลยไม่ค่อยได้สนใจในส่วนนี้สักเท่าไหร่ ในส่วนของดาบเนี่ยมีให้เลือกอยู่ราวๆ 3 อย่างนะครับนั่นก็คือ Fire Enhancement นะครับผมแล้วก็ P-Pen Final P-Pen แล้วก็ Final P-Dam สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาไฟ Enhance หรือ Final P-Pen หรือ Final P-Dam เนี่ยเอาเป็นว่าเบื้องต้นแล้วกันครับ เบื้องต้นลอง test ด้วยตัวเองอ่ะเดี๋ยวผมไป test ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนสืบทอดของกลับมาคืน แล้วเดี๋ยวไป test ให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะซึ่งวิธีการ test มันเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการ test อย่างแรกเลยนะครับ เราใส่2 Requiem เพื่อเอา 20%ไฟนะครับ นี่คือเซตแรกนะครับ ส่วนเซต2นะครับ เราใส่2เบนิมารุเพื่อเอา 16 P dam อันแรกก็จะเป็นตัว 20%ไฟ อันที่ 2 ก็เป็น 16 P dam มันเท่ากับในนี้พอดีเลยนะครับ ลอง test ด้วยตัวเองก็ได้นะครับนี่ 20 ไฟนะครับ แล้วก็ 16 P dam อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test ดูครับ ขั้นแรกผมลองเป็นถอดเบนิมารุออกก่อนแล้วกันนะครับผม ถอดเบนิมารุออก 2 ใบแล้วเราลองไป test กันดู แบบเปิดมาด้วยก็ได้อะแล้วก็แทงเลยนะครับ แทงเป็นฟีโอแล้วกันครับ เป็นธาตุกลางๆไปหน่อย มันจะได้ไม่แพ้ไฟไม่แพ้อะไรเลยอะไรเงี้ย อ่ะ เปิดหมานะครับ แล้วก็แทงครั้งแรกทีเดียวเลย กด buff เต็มๆหน่อย แล้วก็แทงเลยดอกแรกดอกเดียว Spiral Pierce ไปครับ ได้7,400,000 7,400,000นะครับสำหรับเซตที่ใส่การ์ดไฟ 2 ใบ เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนเป็นใส่การ์ดเบนิมารุ 2 ใบดูนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบระหว่างไฟกับ P Dam ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง P Pen อีกทีนึงนะครับ อันนี้คือเป็นใส่เบนิมารุ 2 ใบนะครับ ตีตัวเดิมนะครับฟิโอนี่กด buff เต็มๆ แล้วก็แทงเข้าไปครับ 7,327,000ครับ ตัวผมเองใส่การ์ดไฟแล้วแรงกว่าครับ แล้วจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องของ P-Dam กับไฟเนี่ยผมถามสุลต่านมาแล้วนะครับสุลต่านที่แบบว่าเขาของเต็มๆตันๆอะไรเงี้ยเขาเลือกที่จะทำอะไร ตัวของสุลต่านนะครับเขามีค่า P-Dam ค่อนข้างเยอะ จากการตีบวกก็ดี จากการใส่การ์ด 12%ก็ดีนะครับผมค่า P-Dam เนี่ยเขาดันไปได้ค่อนข้างเยอะประมาณ 200%แล้วกันครับสมมุตินะแบบเต็มๆเลยใส่การ์ดครบๆเลยเขาได้ 200%นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขามาเพิ่มตรงนี้มันก็จะเพิ่มได้อีก 16% 16% ซึ่งถ้าเป็นตัวไฟล่ะมันจะเป็นยังไง จริงๆแล้วไฟแบบถ้ารวมถึง patch หน้าด้วยเลยนะ รวมถึง patch หน้าแล้วใส่การ์ดแบบเต็มๆตันๆด้วยเลยนะ patch หน้าที่มันจะมีการ์ด 20%เอ้ย 15%เข้ามาที่ประดับอีก 3 ใบถึง 6 ใบแล้วแต่เรา หรือการ์ดใดๆเข้ามานะครับ หรือออฟแมวเพิ่มขึ้นหรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะครับนี่ออฟแมวถ้าเกิดว่าผมทำเป็น 10 10 10 มันอาจจะได้ค่าไฟเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกนะครับซึ่งสุลต่านแบบของเต็มๆเปิดหมาตันๆเนี่ยเฉลี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ 200%เหมือนกันโดยประมาณนะครับโดยประมาณ แต่ในบันทึกสมุดเนี่ยตัวไฟเนี่ยมันได้ 20ไง200 เพิ่มไปอีก 20 มันก็คือ 10%แต่ถ้าเกิดว่า P-Dam เนี่ย200 เพิ่มไป 16 มันก็คือ 8%อะไรอย่างเงี้ยตัวไฟมันก็เลยดูดีกว่าหน่อยนึง อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจนะครับผมมันก็ไม่ได้หนีต่างกันมาก ความแรงไม่ได้หนีต่างกันมาก มันอยู่ที่ตัวละครเราด้วยว่าเรามี P-Dam เท่าไหร่ มีไฟเท่าไหร่ แล้วก็ P-Pen ก็เป็นตัวที่น่าสนใจ แต่ P-Pen เนี่ยมันจะต้องแบ่งเป็นสาย จริงๆ แล้วสายการทำบิวของตัวละคร Nighthawk นะครับ จะต้องแบ่งเป็นสาย balance สาย balance คืออะไร สาย balance คือเราจะต้องมี P-Pen Final P-Pen ตัวนี้นะครับ รวมกับ Pen ตัวนี้นะครับ รวมกันแล้วนะครับ เยอะกว่า Final P Bonus อยู่ประมาณ 60-70%ใน patch นี้ ซึ่งทำไมถึงต้องเยอะกว่า มันเป็นเพราะว่าเราจะต้องเอา P Pen นะครับไปลบกับเกราะของศัตรูก่อน หลังจากลบจากเกราะของศัตรูแล้วนะครับ มันก็จะเป็นค่าที่ออกมา เราต้องทำให้มันเท่า ๆกัน ซึ่งเกราะของศัตรูใน patch ปัจจุบันนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณนั้นครับ 50-60%ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆทำ P Pen นำไปสัก 50-60%เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่า 50-60%นี่คือยังไง อ่ะ นี่ครับ Final P Def ของศัตรูนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 50% 40% 40%อะไรพวกนี้54%โจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยครับใน patch หน้า Evil Dude 52 คือนั่นแหละครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 50-60%โดยประมาณเนี่ยแต่มอนต่ำๆก็จะแบบ defense น้อยหน่อยนะครับ แต่พอมอนเลเวล 90 แล้วมันก็จะ defense 50-60%นั่นแปลว่าเราจะต้องทำ P pen นำ P dam ไป มันถึงจะได้ damage ที่สูงที่สุดนะครับ นี่คือสายการทำ balance นะครับ และอีกสายหนึ่งคือสายทำ pen ฉีกไปเลย pen แบบฉีกไปเลยเอา P pen เนี่ยทะลุแบบทะลุ 250 300 ไปเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำได้นะครับ ตัว pen หลังจากลบเกราะศัตรูแล้วนะครับ อย่างที่บอกไป 50-60%เมื่อกี้ แล้วมันยังเกิน 150 อยู่ มันจะถูกคูณ 2 เกราะของศัตรูมี 60%นะครับ เพื่อนๆต้องทำ210 ตั้งแต่ 211 ขึ้นไปจะถูกคูณ 2 ให้ มันจะเห็นผลให้ได้อย่างเด่นชัดเลย เพื่อนๆจะต้องมี P pen Final P pen เนี่ยประมาณ 250-300%ซึ่งตัวผมเองอ่ะยังไม่ถึงจุดนั้น เพราะว่าตัวผมเองก็มี P pen แค่เนี่ยครับ70 กว่าบวกกับ140 กว่าก็มันมี 210 220 ต้นๆประมาณนี้ ตัวผมเองก็ยังไม่ถึงจุดนั้น ถ้าเกิดว่าเราจะทำ P pen แบบฉีกไปเลยนะครับ แล้วเราจะมาเลือกตัวบันทึกการต่อสู้เพื่อที่จะเอา P pen ให้ฉีกอ่ะก็ได้เหมือนกัน นี่ตัวนี้นะครับ น่าจะดีเหมือนกัน แต่ผมยังทำไม่ถึงนะ แต่เพื่อนๆต้องมั่นใจว่าเพื่อนๆจะทำถึง 300 320%การทำถึงตรงนั้นจะมีอะไรเชื่อมโยงบ้าง อาจจะต้องใส่การ์ด 12% หลายๆใบหน่อย อาจจะต้องใส่การ์ดอาวุธเพิ่ม P.Pen อาจจะต้องใส่การ์ดประดับเพิ่ม P.Pen อาจจะต้องใส่การ์ดหมวกเพิ่ม P.Pen หรือเปล่า แล้วก็ต้องใส่เป็นตัวทาริสตัวเจาะเกราะแล้วก็ตีบวกเยอะๆปลด awake เยอะๆ อัปเกรดเยอะๆ มันต้องทำหลายๆ สิ่งอย่างเยอะๆ กว่า Pen มันจะไปถึง 300%ได้ มันค่อนข้างมีเงื่อนไขอยู่เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน อ่ะ แล้วก็มาพูดถึงอีกส่วนหนึ่งขอกลับมาตัวไฟแล้วก็ P-Dam อีกรอบหนึ่งนะครับ ไฟกับ P-Dam เนี่ยสรุปแล้วนะครับ มันไม่ค่อยต่างกันมาก ซึ่งวิธีการคิดให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้นะครับ ตัวผมเองมี Final P-Dam ถ้าเกิดว่าแบบ full buff จริงๆนะ แบบมีปล่อยหมาด้วย มีแทงไปเรื่อยๆด้วย เดี๋ยวผมขอแทงไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าเนื่องจากอาวุธเงาของเราอะครับ ตัว Spiral Pierce นะครับ ทุกครั้งที่เราแทงนะครับ เราจะได้ Final P-Dam เพิ่มขึ้น 4%สูงสุด 4 ครั้งนะครับเราก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 16%ตอนนี้นะครับผมมี Final P-Dam อยู่ที่ประมาณ 125 ใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมแทงไปเรื่อยๆ มันก็จะขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมลองแทงให้เพื่อนๆดูนะครับ เอาแทงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จาก 125 จะกลายเป็นเท่าไหร่ อ่ะพอเราแทงครบ 4 ครั้งปุ๊บมันก็จะกลายเป็น 142 วิธีการคำนวณว่าตัวไหนมันเหมาะกับเรามากกว่ากันนะครับผมเพื่อนๆลองเปิดเครื่องคิดเลขมาเอา 16 จากตัวบันทึกการต่อสู้ตัวนี้นะครับไปคูณกับ Final P เอ้ยไปหารกับ Final P Dam ที่เรามีนะครับเรามี 16 ใช่ไหมหารกับ 142 เมื่อกี้นะครับแล้วเราก็ไปคูณ100ครับคูณ100เพื่อที่จะดูว่า 16 เนี่ยมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของที่เราจะได้ขึ้นมานะครับนี่มันก็จะประมาณ 11%คร่าวๆประมาณ 11%ใช่ไหมครับ แล้วเราไปดูไฟคันนี้จริงๆแล้วก็บวกหมาไปด้วยเลยก็ได้นะ บวกหมาไปเฉลี่ยเฉลี่ยสัก 20%อ่ะผมถอดการ์ดมาจริงๆผมต้องใส่การ์ดไปอีก 2 ใบก็เป็นอีก 20%ก็อาจจะเป็นสัก 168 แล้วกันครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆเราก็เอา 20%นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยค่าไฟอ่ะมันได้ 20%นะครับเราก็เอา 20 นะครับแล้วไปหาร 168 แล้วก็ไปคูณ100ครับมันก็จะได้เป็น 11.9 นะครับถ้าเกิดว่าเราเอา P-Dam เราจะได้ 11.2 เห็นไหมค่าไฟมันก็จะยังเยอะกว่าอยู่หน่อยนึงแล้วก็ถึงต่อให้ไปสุดท้ายและเป็นของสุลต่านและหาการ์ดที่ดีที่สุดมาใส่ในทุกๆช่องแล้วค่าไฟมันก็จะยังดีกว่าอีกหน่อยนึงพูดถึง patch หน้าถึงต่อให้มีการ์ดไฟเข้ามามันก็จะยังไม่หนีกันมากแต่มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับถึงต่อให้ DPS มันจะยังไม่หนีกันมากแต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่าตัวนี้ครับ Final P-Dam Final P-Dam เนี่ยหาจากการไปตี Dark Priest นะครับแล้วก็ตัว Order เนี่ยครับ Final P-Dam ใช้ดาบกับกำปั้นเช่นเดียวกันกับตัวนี้ครับ Strength ครับ Strength ก็ใช้ดาบกับกำปั้นเหมือนกันครับอ่ะกลับไปดู Strength หน้าแรกเนี่ยมันก็ใช้ดาบกับกำปั้นมันซ้ำกันเว้ยสมมุติว่าเราไป drop แหวนมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปขายซื้อดาบกับกำปั้นเข้าใจไหมแทนที่เราจะได้ใช้แหวนเลยซึ่งตัวธาตุไฟครับใช้แหวนได้เลยครับมันไม่ทับกันเราจะทำขั้น2เราจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ทับออเดอร์กันนะครับอย่างวิทเองนะครับวิทเองก็จะอยู่ในดัน100ชั้นนะครับวิทมันก็จะใช้เป็นผ้าคลุมกับโล่เห็นไหมผมมีดาบกำปั้นแหวนแล้วก็ผ้าคลุมโล่ผมมี5อย่างแล้วที่มันไม่ทับกันเวลา drop อะไรมาผมก็ได้ใช้หมดมีแค่อย่างเดียวที่ผมจะขายก็คือคาถาเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ นี่ก็ถือเป็นการที่มันไม่ทับ item กันก็ถือเป็นเรื่องดีเนี่ยเห็นไหมมันมี 6 อย่างมีดาบกำปั้นโล่ผ้าคลุมคาถาแล้วก็แหวนผมได้ใช้ 5 อย่างนี้มีอย่างเดียวที่จะขายแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาซ้ำกันอย่างเงี้ยเพื่อนๆได้แหวนมาเพื่อนๆก็ต้องขายและทุกครั้งที่ขายก็จะติดภาษีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดี๋ยวลอง test DPS แบบไม่ใส่สัญลักษณ์อะไรเลยนะครับขอเปลี่ยน preset หน่อยแล้วกันให้มันแรงๆหน่อยนะครับเดี๋ยวมา test แบบไม่มีตัวบันทึกการต่อสู้นะครับว่าผมจะมี DPS อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมา test แบบใส่บันทึกการต่อสู้แบบเต็มๆเนี่ยผมจะได้ DPS มาเป็นเท่าไหร่ใส่เป็นเซต80แล้วกันนะครับเซต80เนี่ยใช้ล่าบอสได้ดีสุดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามา test DPS กันตีเป็นมายาแล้วกันนะครับผมแบบไม่ได้ใส่บันทึกการต่อสู้ใดๆเลยนะครับว่าตัวละครผมเนี่ยจะมี DPS เท่าไหร่เผื่อเพื่อนๆกำลังลังเลอยู่ว่าเอ้ยการทำบันทึกการต่อสู้เนี่ยมันคุ้มไหมมันแรงขึ้นเยอะหรือเปล่ามันใช้งบเยอะหรือเปล่านะครับก็ลองดูนะครับไปตีไปนะครับเดี๋ยวมาดู status ของตัวละครผมกันก่อนแล้วกันนะครับ status ตัวละครผมตอนนี้นะครับแบบ full buff เลยแบบแทงไปแล้วหน่อยๆนะครับผมมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 39,670 นะครับค่า P-Pen อยู่ที่ 77% ข้างบนนะครับลด cooldown ได้ 35 วิแล้วนะครับอันนี้ 15 วินะครับแล้วก็ข้างบนนี้มีอีก 20 วินะครับลด cooldown ได้ 35 วิแล้วแล้วก็ค่า Final P Bo ตอนนี้เป็น 154 นะครับค่า P Pen ข้างล่างอีก 140 41 บวกกับ 77 นะครับก็จะเป็น 200 กว่า 210 220 โดยประมาณค่าความเสียหายไฟเนี่ยอันนี้คือได้ buff จากหมามาก็เลยเป็น 168 ถ้าเกิดว่าไม่มี buff หมาเลยก็จะอยู่ที่ 148 นะครับอ่ะตีไปสัก 1 นาทีเนี่ย DPS ผมอยู่ที่ 12.7 ล้านต่อวินาทีนะครับตีไปทั้งหมดนะครับ 73M แล้วกันอ่ะคร่าวๆไปก่อนนะครับนี่คือ DPS แบบไม่ได้ใส่บันทึกการต่อสู้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมใส่บันทึกการต่อสู้ล่ะเข้าไปแบบเต็มๆเลยนะครับผมใส่ Strength เข้าไปใส่ Vit เข้าไปแล้วก็ใส่ความเสียหายไฟเข้าไปมาดูกันว่า DPS ผมจะแรงขึ้นขนาดไหน Go เดี๋ยวรอแทงไปอีกสักหน่อยนึง อ่ะเดี๋ยวมาดู status กันนะครับพลังโจมตีผมมีอยู่ที่ 44,000 เอ้ยพลังโจมตีมันขึ้นมาเยอะจังอ่ะ41,700 นะครับค่าอื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับ P-Pen P-Dam ไม่ได้ปรับอะไรนะครับค่า Haste ไม่ได้ปรับอะไรปรับแค่ค่าความเสียหายไฟที่ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึงเดี๋ยวขอรอ buff หมาหมดก่อนตอนนี้ buff หมามันติดอยู่มันก็เลยแบบได้ค่าไฟขึ้นมาเยอะนะโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผมก็จะมี168นะครับแบบไม่มี buff เลยนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะ 14,014 ล้านต่อวินาทีตีไป 84.5M ครับ 14,000K แล้วก็ตีไป 84.5M นี่คือ damage ที่เพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็มาดูราคาการทำกันนะครับ damage ขนาดนี้นะครับ ราคาการทำมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เฉลี่ยเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะใช้ประมาณ 30 31 กว่าก้อน เดี๋ยวนี้มันก้อนละประมาณ 17,000นะครับ ตอนนี้ 17,500นะครับ คูณ 31 ก้อน มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่า ซึ่งบางความสามารถมันจะส่งประมาณ 2 ออเดอร์อะไรเงี้ย ก็ประมาณล้านหนึ่งแล้วกันครับ คร่าวๆนะครับ คร่าวๆ 1 ล้านต่อ 1 บันทึกการต่อสู้ ก็ได้ DPS เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ตัว quest เนี่ยก็ทำตามนี้เลย ตี dropper เอยตีนู่นนี่นั่น 5 รอบ ติด top 5 ตี 20% quest ใดๆก็ตามนี้เลยไม่น่ายาก ในมุมมองของผมนะครับสำหรับการทำบันทึกการต่อสู้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเน้นและย้ำอีกทีหนึ่งนะว่านี่คือมุมมองของผม ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาด หรือไม่ตรงกับ status ของใครหรือไม่เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบการคำนวณของผม อันนี้ผมประนมมือกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมก็เป็นผู้เล่นที่มั่วไปเรื่อยอ่ะเราก็ไม่ได้มีหลักการอะไรมากมาย แต่เราก็ test ตามที่เรา test ได้ แล้วก็คำนวณตามที่เราพอจะคำนวณได้ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยก็จะดีใครยังไม่ได้กด sub ยังไงฝากกด sub ด้วย ถ้าเกิดว่าชอบมากๆจริงๆ ก็สมัคร member ได้ donate ได้นะครับผม stream ทุกวันเวลา 4-5 ทุ่มเป็นต้นไปที่ช่องของ YouTube นะครับ AikQ Channel พิมพ์เข้ามาใน YouTube ได้เลย สามารถเข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผมอยากจะรู้อะไรที่เกี่ยวกับ Knight สายหอกเนี่ยก็เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ วันนี้น่าจะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันจนถึงตอนนี้นะครับ ไปแล้วนะ สวัสดีครับ เจอกัน